เครื่องสีข้าวแบบมีตะแกรงร่อนและแบบไม่มีตะแกรงร่อนแตกต่างกันอย่างไร ซื้อรุ่นไหนดี สวัสดีครับพบกับผมแอมโอเคอีกแล้วนะครับ วันนี้แอมโอเคเอาเรื่องเครื่องสีข้าวมานำเสนอนะครับ ก็ตอนนี้เครื่องสีข้าวที่ใช้ในครัวเรือนเนี่ยมีจำหน่ายเยอะแยะมากมายแล้ว แต่พอมันมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็เอ๊ะเราจะใช้รุ่นไหนดีก็มีเพื่อนๆไถ่ถามเข้ามาระหว่างรุ่นแบบมีตะแกรงร่อนและไม่มีตะแกรงร่อนรุ่นไหนจะใช้ดีกว่ากันนะครับวันนี้แอมโอเคก็เลยรวบรวมข้อมูลมาเพื่อประกอบในการตัดสินใจว่าซื้ออย่างไรจึงจะเหมาะสมกับเพื่อนๆนะครับ เรามาดูในส่วนของความเหมือนกันทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ว่ามีความเหมือนกันยังไงนะครับ ในส่วนแรกนะครับก็คือในส่วนของมอเตอร์นะครับ ทั้ง2รุ่นนี้ใช้มอเตอร์นะครับขนาด 3 แรงม้านะครับ ซึ่งทั้ง2รุ่นนี้นะครับสามารถใช้ไฟบ้านเนี่ยทั่วๆไปที่ 220 โวลต์ได้ 220 โวลต์ได้เลยนะครับ และกินไฟเท่าไหร่นะครับ ก็บอกได้เลยว่าประหยัดมากๆเลยนะครับ ค่าไฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6 ถึง 8 บาทต่อชั่วโมงเท่านั้นเลยครับ และทั้ง2รุ่นนี้นะครับก็เป็นเครื่องสีข้าวที่รุ่นที่ใหม่ขึ้นมานะครับ เครื่องสีข้าวรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาที่เราจะสลับใช้ ในส่วนของเครื่องสีกับเครื่องบดซึ่งมันแยกกันนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องมาถอดสายพานนะครับ จากหัวหนึ่งมาใช้กับอีกหัวหนึ่งนะครับ แต่ทั้งสองรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ สามารถที่จะสลับนะครับ โดยใช้คันโยกนะฮะโยกง่ายๆด้วยมือเดียวเลยนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้สะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับกำลังสีนะครับ อยู่ที่ประมาณ 160 กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ และความสามารถในการบดนะครับ ในส่วนของหัวบดอยู่ที่ 180 ถึง 200 กิโลกรัมต่อชั่วโมงครับ และทั้งสองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่พัฒนามามากแล้วนะครับ ก็ทำให้เม็ดข้าวเนี่ยสวยแตกหักน้อยครับ สำหรับความแตกต่างนะครับ รุ่นที่มีตะแกรงร่อนเนี่ยสามารถแยกเม็ดข้าวหักกับแยกเม็ดข้าวที่ไม่หักเนี่ยออกจากกันได้ดีนะครับ รุ่นที่ไม่มีตะแกรงร่อนนะครับ มีเบเกอร์ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องเลย นะครับ รุ่นที่ไม่มีตะแกรงร่อนนะครับ จะมี สวิตช์นะครับปรับระดับนะครับ ซึ่งจะมีตัวเลขให้ปรับระดับตามความเหมาะสมของเมล็ดข้าว ในขณะที่รุ่นที่มีตะแกรงร่อนเนี่ย จะเป็นเกลียวหมุนธรรมดาตัวปรับแบบเกลียวหมุนนะครับ ซึ่งระยะที่แนะนำคือประมาณ8เซนติเมตรนะครับ และสุดท้ายคือน้ำหนักครับ รุ่นที่ไม่มีตะแกรงร่อนนะครับ จะหนักประมาณ 74 กิโลกรัมครับ ส่วนรุ่นที่มีตะแกรงร่อนหนัก 78 กิโลกรัมครับ สำหรับข้อควรระวังในการใช้นะครับแอมโอเค วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับ เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของ ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเราต้องมาต่อกับมอเตอร์นะครับ ซึ่งมอเตอร์เนี่ยจะมีปัญหาได้นะครับ เช่นอาจจะไหม้ได้เนื่องจากปัญหาไฟฟ้าเนี่ยไม่สม่ำเสมอ เช่น ไฟตก ไฟกระชาก ไฟเกินอย่างเงี้ยนะครับ จะทำให้มอเตอร์เนี่ยไหม้เสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องมาประเมินนะครับ ว่าไฟฟ้าที่บ้านของเพื่อนๆเนี่ยมีปัญหาตรงนี้ไหม และถึงมีหรือไม่มีก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ที่เราจะต้องทำป้องกันไว้ก็คือว่าเครื่องสีข้าวเนี่ยตัวนี้ไม่สามารถที่จะไปเสียบร่วมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆในบ้านนะครับ จะต้องแยกออกมาต่างหากนะครับ เช่น เราจะไปเสียบกับตู้เย็นหรือว่าจะไปเสียบกับเครื่องซักผ้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องต่อสายออกมาต่างหากจากตู้คอน sumer หรือว่าคัตเอาต์ในบ้านของท่านนะครับ ต่อมาโดยใช้สายไฟขนาด2 คูณ 4 มิลลิเมตรครับ และแนะนำให้ต่อผ่านเบรกเกอร์ขนาด 30 ถึง 32 แอมป์นะครับ ห้ามเกินนี้ด้วยนะครับ ถ้าทำลักษณะนี้แล้ว ก็จะลดปัญหาในเรื่องของมอเตอร์ไหม้เนื่องจากกระแสไฟฟ้ามีปัญหาได้ครับ เวลาที่เรานำข้าวสารนะครับ ใส่ในกรวยนะครับ ตรงนี้แอมโอเค ขอแนะนำว่าพอเราใส่ในกรวยแล้วเนี่ยนะครับ เราจะมีลิ้นนะครับสำหรับเปิดให้ข้าวลงนะครับ ในตรงนี้เองเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องระวังก็คือนะครับข้าวสารที่ใส่ลงไปเนี่ยจะต้องไม่มีสิ่งอื่นปลอมปนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเศษไม้หรือว่าเม็ดกรวดนะครับ หรือเศษน็อตโลหะอื่นๆนะครับ เพราะถ้ามีปลอมปนลงไปจะทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับ และที่ลิ้นตัวนี้นะครับ เวลาเปิดเนี่ย ขอแนะนำให้เปิดที่ประมาณที่ 30-40% ครับ ที่ขณะนี้เนี่ยให้เมล็ดข้าวเนี่ยไหลเข้าไปในเครื่องเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะครับ เครื่องก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ แต่ถ้าเปิด ลิ้นตัวนี้มากเกินไปอาจจะทำให้การสีข้าวเนี่ยมันไม่ลื่นมันสะดุดนะฮะมันสะดุดเครื่องอาจจะสีไม่ทัน แต่ถ้าเกิดเปิดให้มันแคบกว่านี้เมล็ดข้าวมันจะลงน้อยเกินไปจะทำให้การกระเทาะของเมล็ดเนี่ยไม่สวยครับ ราคาของเครื่องสีข้าวนะครับ ในส่วนของเครื่องสีข้าวแบบมีไม่มีตะแกรงร่อนนะครับ ราคาอยู่ที่ 12,090 บาทครับ และรุ่นมีตะแกรงร่อนนะครับ จะแพงกว่า 500 ครับ อยู่ที่ 1,590 บาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับสำหรับของแถมนะครับ รุ่นที่มีตะแกรงร่อนนะครับ ของแถมก็จะมีโครงตะแกรงบดให้อีก 1 อันนะครับ และถุงแกลบให้อีก 1 ถุงนะครับ ส่วนในรุ่นของ ที่ไม่ใช่ตะแกรงร่อนนะครับรุ่นที่ไม่ใช่ตะแกรงร่อนนะครับ ตัวนี้จะมีของแถมมากกว่ารุ่นที่มีตะแกรงร่อนนะครับ รุ่นนี้จะมีของแถมนะครับ ก็ได้แก่ตะแกรงบดนะครับ 1 อันนะครับ นะครับ และก็ยังมีถุงแกลบให้อีก 2 ถุงนะครับ แล้วก็เครื่องมือนะครับที่ใช้ประจำได้อีก 4 ชิ้นนะครับ ก็ได้แก่ไขควงนะครับ ประแจถุงมือ แล้วก็แปรงทำความสะอาดครับ การรับประกันนะครับ รับประกัน มอเตอร์ 6 เดือน รับประกันตัวเครื่อง 1 ปีสำหรับการใช้งานตามปกตินะครับ แล้วก็จะมีในส่วนที่ไม่รับประกันก็คืออุปกรณ์สิ้นเปลืองนะครับ ซึ่งมีอยู่ 3 อย่างนะครับ ได้แก่นะครับ 1 ก็คือตะแกรงสีหรือตะแกรงหกเหลี่ยมนะครับ 2 คือตะแกรงบดนะครับ 3 ก็คือใบมีดครับ เครื่องสีข้าว ยี่ห้อพายุทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ อะไหล่มีจำหน่ายทุกชิ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการในวันนี้คือร้าน Better Farm นะครับ เพื่อนคนไหนสนใจเนี่ยผมแปะลิงก์สินค้าพร้อมอะไหล่ไว้ใต้คลิปหรือติดต่อสอบถาม สั่งซื้อผ่านช่องทางตามนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ